ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมา beatbox ตอนที่2นะครับของผมนะครับผม ก็ เสียงที่จะสอนก็คือเสียงคาเบล เสียง กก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 กที่ไปเป็นจังหวะสามช่าของไทยครับปุกปุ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 ปุนั่นแหละครับ ทีนี้การทำเสียงคาเบลเนี่ยจะมีอยู่2 step ด้วยกันนะครับผม2 step step แรกก็คือเสียง กลองปรบมือครับผมก็คือเสียง เหมือนที่ผมสอนไปในคลิปแรกนะครับผมเสียงที่2ก็คือเสียง <gasps> เหมือนเราตกใจอะครับ <gasps> อะไรประมาณนั้นนะครับผมดูดลมเข้าไปนะครับ <gasps> ดูดลมเข้าไปจากนั้น เราผสม2เสียงนี้ด้วยกัน มันจะกลายเป็นโคแต่ว่าดูดลมเข้าไปก็คือโค โค โค แล้วดูดเข้าไปอย่างแรงๆนะครับผมก็คือ แรงๆและสั้นๆนะครับผมก็คือ ประมาณนั้นนะครับผม ก็จะเป็นเสียงคาเบลนะครับผม การเอามาผสมใน beat ก็คือ เดี๋ยวเราจะผสม beat แบบ disco dance แล้วกันนะครับผมก็จะเป็น ประมาณนั้นครับผม <coughs> ก็คืออย่างแรกๆเพื่อนๆก็ทำช้าๆก่อนนะครับผม นะครับผมหลังจากนั้นก็เร่งความเร็วไปตามความถนัดนะครับผม นะครับผม หรือว่าจะเป็นเสียง hi-hat เอ้ยไม่ใช่เสียง hi-hat <laughs> ก็คือเราจะเอามาเป็นจังหวะสามช่านะครับผมจังหวะสามช่าของไทยเราก็คือจะเป็น ประมาณนี้ปุโคปุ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 ปุใช่ไหมครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมอย่างแรกเราก็ทำช้าๆก่อนนะครับผมก็คือ นะครับผมหลังจากนั้นก็เร่งความเร็วเหมือนจังหวะเมื่อกี้นะครับผม นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปสอนเสียงคาเบลนะครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันว่าผมจะสอนเสียงอะไรนะครับผมขอบคุณมากครับ